มันก็มี บุคคลสำคัญนะอินฟลูเอนเซอร์หรือดารานักแสดงเนี่ยนะ ก็ถูกนำรูปไปใช้เป็นแอคเพื่อไปทำเป็น account ปลอมนะ เยอะมากนะครับซึ่งถ้าเป็นคนไทยดังๆเขาก็จะไปใช้ที่ต่างประเทศเพราะคนต่างประเทศก็อาจจะไม่รู้จักดาราหรือนักแสดงคนนี้นะครับ หรือแม้แต่ในเมืองไทยเองก็ปลอมจริงๆเลยตั้งใจปลอมเป็นเขาเป็นบุคคลคนนี้นะครับเพื่อไป หลอกลวงประชาชนนะครับไปหลอกเงินหลอกขายของหรือไปหาประโยชน์ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจก็ อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยมันเป็นความผิดตามมาตรา341 341นะครับผู้ใดทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังนั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนะครับและมีความผิดฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับมาตรา14วงเล็บ1มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี และกรณีท่านนำภาพและเสียงครับ วิดีโอ Facebook มีการยืนยันบัญชีชัดเจนแล้วว่า มีการทำผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะอย่างถ้าเป็นอย่างคุณโอ๊คเนี่ยก็ถือว่าเป็นการถ้าเอารูปไปใช้ไปทำ account ปลอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์มีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท และหากทำผิดมีเจตนาเพื่อการค้าด้วยเนี่ยจะมีโทษปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 800,000 บาท หรือจำคุก 6 เดือนถึง 4 ปีนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ
เป็นการ แอบอ้างนะครับลักษณะเป็นสแกมเมอร์ครับโดยการที่นำเอาภาพนะครับแล้วก็มีการแต่งเรื่องนะครับทั้งภาพของผมแล้วก็ลูกๆในการที่นำมาหลอกลวงนะครับก็ในรอบนี้เนี่ยจะมีผู้ที่รับความเสียหายหลากหลายครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ โดยมักจะเจาะกลุ่มไปที่ผู้หญิงในกลุ่มมีอายุนะครับ ก็จะลักษณะเป็นการหลอกลวงเพื่อสร้างความสัมพันธ์แล้วก็สุดท้ายก็จะมีการเรียกร้อง เงินทองนะครับ แล้วก็มีการขอ พวกให้โอนเงินนะครับผ่านบัญชีต่างๆครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมได้รับทราบมาจากการติดต่อช่องทางส่วนตัวของผมเลยนะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายที่เข้ามาแล้วก็มาสอบถามว่าเป็นตัวเราจริงหรือไม่ นะครับหรือลักษณะว่ามีการโอนเงินไปแล้วขอเงินคืนได้หรือไม่นะครับ หลายๆท่านก็ มาด้วยความเดือดร้อนใจ เพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายท่านก็ เรียกว่าแอบครอบครัวมาพูดคุยนะครับ แล้วก็เกิดความ ละอายหรือว่าเกิดความไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรต่อ ก็เลยสัมผัสได้ถึงความทุกข์ของผู้เสียหายทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าผู้เสียหายโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ย ได้มีการสอบถามว่าแล้วในประเทศของคุณเนี่ยมีการจัดการอย่างไรบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่า ในฐานะที่เราก็เป็นส่วนที่ทำให้ มันเกิดการหลอกลวงลักษณะนี้นะครับ โดยการแอบอ้างตัวตนของเราเนี่ย เราก็อยากจะ ช่วยเหลือแล้วก็รับผิดชอบในแง่มุมของทางฝั่งเราว่าเราจะขอยืนยัน แล้วก็ อยากจะขอนำเสนอว่าหากผู้เสียหายนะครับ ได้รับความเสียหายเนี่ยควรจะไปร้องเรียนที่ใดนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อมูลจากทางนี้มอบให้ด้วย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้มีศูนย์รับแจ้งความออนไลน์อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 2565 เป็นต้นมาเนี่ยก็ได้เปิดศูนย์นี้แล้วนะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ซึ่งตอนนี้คดีมีผู้เสียหายแจ้งความมาแล้วประมาณ1,000 รายนะครับประมาณ1,000 ราย ตอนนี้ก็จะมีระบบกระบวนการตรวจสอบนะครับพิสูจน์ทราบและก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีอยู่ ซึ่งเชื่อว่า น่าจะมีไปแก้ไขในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะน่าจะลดปัญหาการกระทำผิด ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ได้ดีขึ้นนะครับ